อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้ Kak Asmah จะมาชิมนะคะ สารโบแรกซ์ทั้งนั้นเลย ยิ่งโบแรกซ์ยิ่งอร่อยใช่ไหม มื้อนี้ที่กินอะยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวกลัวอิ่มนะคะ เพราะว่ากลัวอิ่มอะนะ เดี๋ยว Kak Asmah จะมารีวิวนะ วันนี้ของแบบว่าทอดหมดเลย อันนี้เป็นมันกุ้งทอดนะ อันนี้เกี๊ยวไก่นะคะ ขอใช้มือนะคะ มือล้างแล้ว แล้วก็อันนี้คือไส้กรอกโบราณ แล้วก็ชิ้นเล็กอันนี้คือกะโป๊ะ <laughs> อาฟินจะกินไหมลูก กะโป๊ะ แล้วก็อันนี้คือจ้อนะคะ แล้วก็อันนี้คือลูกชิ้นปลาชุบแป้ง แล้วก็เกี๊ยวห่อไข่นก ใครจะกินมาเลยนะคะ ขอกินอันไหนก่อน อ่ะ ขอกินเกี๊ยว เอ้ย ขอกินมันกุ้งทอดก่อนนะคะ โอ๊ย อันนึงลืม กลืนน้ำลายแล้วอะ อีกอันนึงที่ไม่พลาดนะคะ ก็คือทอดมัน โอ้โห ยั่ว ยั่วแบบว่าน้ำมันเยอะมากเลยนะ ตัวนี้ตัวดีตัวแม่เลยนะ ตลาดนัดปาดังเบซาร์วันอาทิตย์นะ ใครอยากลองชิมลองไปซื้อกินได้เลยนะ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรใดๆนะ แต่ว่าเจ้านี้เจ้าเก่ากินมาแบบนานมาก 10 กว่าปีได้อะนะคะ โอเค ขอชิมนะคะ ขอรีวิว อันนี้คือมันกุ้งทอด บิสมิลลาห์ รอบหนึ่ง เนื้อปูเหรอ กุ้งว่าปู อร่อย อร่อยปูเหรอ ชิมแล้ว แล้วก็ต่อไปก็คือเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวไก่ เดี๋ยวขอกัดที่ไก่นะคะ กรอบ ไก่เน้นๆเลยนะคะ อร่อย
Kita
ลูกบอกว่ามันจะสวยต่อไป ขอรีวิวก่อนนะ ต่อไป ไส้กรอกโบราณ ใครเกิดมาไม่เคยกิน ดักอะ เป็นปอก อร่อย ยังไม่มีน้ำจิ้มนะเนี่ย อร่อยขนาดนี้แล้ว อร่อย อันนี้คือกะโป๊ะ กะโป๊ะนะคะ เป็นปอก อันนี้กะโป๊ะนะ อร่อย ใครที่ชอบแบบของทอดแล้วก็แบบโบราณแบบนี้นะ ดี อันนี้คือจ้อ จ้อนะคะ หนุบๆ มีวุ้นเส้นด้วย กินหมดเดี๋ยวอิ่ม ขอกินอันนี้ต่อ อันนี้ก็คือลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลาที่เขาทำเอง ปั้นเอง บดเองนะคะ ทุกอย่างเขาบดเองหมดเลยนะ ชิม ให้ดูลูกชิ้น อร่อย ขอชิมก่อน เดี๋ยวอิ่ม ต่อไป ไข่นก ขอกัดให้ดูก่อน ฟิน อันนี้ไม้ละ 5 บาท 5 บาท เอ้ย ใช่ไหม อ๋อ อันนี้ชิ้นละ 5 บาท อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ ไม่แพง อร่อย
ฟินเวอร์
ที่ขาดไม่ได้ก็คือแตงกวา สุดท้ายตัวแม่ สุดท้ายตัวแม่ค่ะ เติมปากไว้ก่อน มันทอด อร่อย จำได้กินนานมากแล้วเนี่ยนะ วันนี้รู้สึกอยากกินไปตลาดนัด อร่อยมาก
ฟินเหรอแม่
จะบอกว่า ยังมีแบบไม่ทอดขายด้วยนะลูก ไม่แบบ มาใกล้ๆ นี่หน่อย จะบอกว่าตัวเนี้ยมีแบบไม่ทอดขายแบบกิโลด้วยเนาะ
ขอกินบ้างนะ
กัด กัดกระลูกนะ
ไม่ขอกินเนื้อนี้
เนี่ยเหรอลูก
ไม่ใช่เนื้อนั้น
อร่อย จะเอาด้วย เอาไหม เอา อันนี้คุณขโมยเองนะคะ อร่อย แนะนำว่าไม่ต้องกินทุกวัน มันไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะว่าของทอด โบแรกซ์อะไรทั้งหลาย แต่นานๆ ทีไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว เรามีตัวสลายไขมันซานาอยู่ ทานคู่ได้เลยนะคะ